เฮ้สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Channel ของตาลนะคะ Sisstories episode ที่ 9 ค่ะ ก็ต้องบอกว่า episode นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่ง episode ที่พิเศษมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวตาลกำลังจะเดินทางไปถ่ายทำนอกสถานที่นะคะ ที่ร้าน JS Beauty Stockholm ของพี่มุ้ยจุฑาทิพย์สำราญค่ะ ต้องขอเท้าความไปนิดนึงว่าพี่มุ้ยนะคะ เป็นพี่สาวคนไทยคนแรก ๆ ในประเทศสวีเดนเลยค่ะ ที่ตาลมีโอกาสได้รู้จักนะคะ เพราะว่า ตั้งแต่ก่อนตาลย้ายมาจากออสเตรเลียค่ะ เคยเกือบจะมีโอกาสได้ร่วมงานกันนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ keep in touch นะคะ พูดคุยกันมาเรื่อยๆ ปรึกษาหารือกันมาเรื่อยๆ เกี่ยวกับเรื่องการใช้ชีวิตนะคะ การทำงานต่างๆ ในประเทศสวีเดนค่ะ แล้วก็วันนี้เนี่ยถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีค่ะ ที่ตาลจะได้มีโอกาสไปเยี่ยมพี่เขาสักที เพราะว่ากว่าจะหาเวลาว่างตรงกันได้นะคะ เพราะว่าพี่เขาก็เพิ่ง renovate แล้วก็ตกแต่งร้านใหม่ค่ะ ก็เดี๋ยวนี้จะพาไปเยี่ยมชม ร้านของพี่มุ้ยนะคะ แล้วก็ตาลจะถือโอกาสนี้ในการสัมภาษณ์ทิปส์นะคะ เกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะคะ การเริ่มต้นดำเนินธุรกิจเกี่ยวกับ beauty business นะคะ ในประเทศสวีเดน แล้วก็ เกี่ยวกับสิ่งที่เราจะต้องเตรียมตัวก่อนเป็นผู้ประกอบการนะคะ ก็เชื่อว่า คลิปนี้นะคะ น่าจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคน แล้วก็เป็น inspiration สำหรับคนที่อยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจในประเทศสวีเดนอย่างแน่นอนค่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ JS Beauty Stockholm นะคะ โอเคค่ะก็ตอนนี้นะคะเราก็ กำลังเดินไปที่ร้านนะคะที่ตาลแวะซื้อดอกไม้มาให้พี่เขาก่อนเลยค่ะ เย้ มาถึงแล้วค่ะ JS Beauty Treatments นะคะ ว้าว หน้าร้านสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเราจะเคาะประตูเรียกแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะตันก็มาถึงที่ร้าน JS Beauty Treatments ของพี่มุ้ยแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้พี่มุ้ยยังติดลูกค้าอยู่เลยค่ะ จะได้ยินเสียงอยู่ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวเราต้องรอก่อน แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศภายในร้านมาฝากก่อนนะคะ โอเคค่ะก็สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ก็วันนี้นะคะเป็นโอกาสดีที่ได้มาเยี่ยมพี่มุ้ยสักทีนะคะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็ต่างคนต่างยุ่งกันทั้งคู่เลย
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ ก็ร้านใหม่สวยมาก
ขอบคุณค่ะเป็นไงน้องตาลสบายดีไหม
ค่ะ สบายดีค่ะสบายดี
ไม่ได้คุยกันนานพี่รับลูกค้าไม่ได้สวยเลย
ใช่แบบพี่มุ้ยยุ่งมากยุ่งจนถึงแบบอยู่พอมาถึงที่ร้านก็ยังติดเคสลูกค้าอยู่อะนะคะ
ใช่เดี๋ยวจะมีอีกรอบนึง5:30
อ๋อโอเคค่ะก็ถ้างั้นเดี๋ยวตันจะแบบถามเกี่ยวกับแบบประสบการณ์การใช้ชีวิตของพี่มุยที่สวีเดนเลยแล้วกันนะคะคือตั้งเออจริงๆพี่มุยอยู่ที่นี่มาทั้งหมดกี่ปีแล้วนะคะ
ค่ะ 15 ปีค่ะ 15 ปีแต่ว่าพี่อะทำงาน
15 ปี
อยู่สายอีเวนต์ตลอด10 ปี
อ๋อ
แต่ว่าช่วงก่อนที่จะกระโดดเข้ามาอยู่เนี้ย 100%อ่ะมันมีอะไรที่แบบทำให้ความรู้สึกว่าเอ้ยเราทำงานเนี้ยนานอยู่นานแล้ว
อืม อืม อืม
มันถึงเวลาที่เราอยากทำในสิ่งที่เราชอบเป็นผู้หญิงชอบความสวยความงามใช่ไหมเราก็ชอบแต่งตัวสวยๆชอบอยู่ที่สวยๆแต่ว่างานที่พี่ทำอ่ะมันอยู่ในแก๊งผู้ชายแล้วพี่เป็นผู้หญิงคนเดียวเนี่ยมันก็ไม่สนุกสักเท่าไหร่เงี้ย
อ๋อใช่ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เลย พี่ก็เลยไปเรียนด้านความงามเมื่อประมาณปี2010 16
อ๋อ
16 17นี่แหละ แล้วก็เรียนในช่วงที่สตาร์ทอัพอ่ะ
อืม
เราไม่อยาก ทิ้งงานประจำที่รายได้หลักของเราอ่ะ
ค่ะ
มากระโดดใส่เนี่ยโดยที่เราไม่รู้ว่าลูกค้าเราจะมีหรือเปล่าเราจะมีรายได้ไงพี่ก็เลย
อ๋อ
ทำควบคู่กันไปด้วยโดยการ bygga sidan om
อ๋อ
คือเรามีรายได้หลักเงินเดือนหลักของเราอยู่แล้วเราก็รับลูกค้าเฉพาะเสาร์อาทิตย์กับตอนเย็น
ค่ะ อืม
แล้วเราก็รับออนไลน์อย่างเดียวพี่ทำ marketing ทุกอย่างในออนไลน์หมดเลย
อ๋อโอเค
ไม่เอา walk in ไม่เอาอะไรเงี้ย
อ๋อฮะ
แล้วก็พอมันอยู่ตัวสัก2 ปี
ค่ะ
พี่ก็ได้รับเชิญจาก คลินิกนึงเขาชวนว่าไปอยู่ด้วยกันไหม
ค่ะ อืม
พี่ก็เลยลองว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้วเราลองเปลี่ยนตัวเองอีกรอบนึงไหมอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
พี่ก็เลยไป ยื่นกับบริษัทว่าทอเชนสเลียดิก1 ปี
อืม
ขอลาพักงาน1 ปีแล้วพี่ก็เลยไปอยู่กับคลินิกคุณหมอหนึ่งยังไม่ถึง1
ค่ะ
ปีเลยอยู่มาสักพักหนึ่งเฮ้ยทำไมเราย้ายเข้าในเมืองแล้วลูกค้าเราหายไปหมดเลย
อืม
แล้วค่าเช่าก็สูงลูกค้าก็น้อยแบบมันก็ไม่ได้
ค่ะ
balance กันสักเท่าไหร่พี่ก็เลยพักไว้ แล้วก็มาเจอโควิด
อ๋อ
เออเจอโควิดปุ๊บ พี่ก็เลยย้ายกลับมาอยู่ที่โซนเซอร์เดอร์อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อค่ะ
ก็ยังมาแบ่งเช่าเพราะว่าเราค่อยๆแบบขยับไปทีละหน่อย จนถึงเวลาจะครบกำหนดปีหนึ่งละ พี่จะต้องกลับไปทำงานประจำของพี่
อืม
ก่อนถึงกำหนดที่จะกลับไปทำงานอ่ะพี่ได้รับเมลจากเจ้านาย
อ่า
ให้กลับไป meeting หน่อยนึงพอกลับ
อ่า
meeting ปุ๊บเขายกเลิกสัญญางานพี่หมดเลย
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าโอ้เราโดนจ้างออกได้เงินเดือน6 เดือน
อ๋อค่ะ
แต่เราระหว่าง6 เดือนเนี่ยเราควรจะทำอะไรพี่ก็เลยเริ่มหาร้าน
อืม
โดยติดต่อในหน้าก็หาสถานที่มันก็ยังไม่ถูกใจพี่ก็เลยบอกว่าฉันขอแบบโซนเซอร์เดอร์มันอย่างเดียวนะ
ค่ะ อืม
แล้วโดยเฉพาะฉันต้องเอาถนนริงแวกัน
อ๋อ
100บวกขึ้นไปด้วย
ใช่เพราะตรงนี้ location ดีมากใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แล้วแบบว่าหนึ่งใกล้สถานีรถไฟสองใกล้รถบัสรถเมล์เนาะแล้วก็ไปมาสะดวกเนี่ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ไปดูมาหลายที่แต่ไม่มีที่โดนใจสักทีแต่ว่าก็มาเจอที่เนี่ย
อืม ค่ะ
ที่สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าจะเอาไหมถ้าจะเอาอ่ะตอบภายใน24 ชั่วโมงนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ตอบภายใน24 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะเอาลง โฆษณาประกาศขายแล้ว
อ๋อ ค่ะ
พี่ก็เลยโอเค ตัดสินใจแบบไม่ยากเลย
แล้ว feedback เป็นไงบ้างคะตั้งแต่ย้ายมาตรงนี้
คือพอพี่ใช้เวลาตกแต่งแค่2 อาทิตย์นะตอนที่พี่ซื้อร้านเนี่ยมันเป็นว่างเปล่าหมดเลยตกแต่ง2
ค่ะค่ะ
อาทิตย์พอเรากลับมาเปิดเต็มตัวของเราเรากลับมายิงโฆษณาเหมือนเดิมแล้วเราก็ส่งเมลบอกลูกค้าทุกคนว่าเออเราย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วนะที่เป็นสถานที่ของเราโดยตรง
อืม ค่ะ
ลูกค้าก็กลับมากลายเป็นว่าเออ มันกลับมาตอนที่ว่าพี่เปิดตอนที่ว่ามันมาเจอช่วงธันวาคนจะใช้เงินเยอะเนาะมันก็เงียบๆเราก็เนี่ยไม่ซีเรียส
อืมค่ะ
แต่ว่าพอกุมภามาเท่านั้นแหละ booking เราเริ่มกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
จาก ยอดจองเดือนละ20-30คนมันก็กลับมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่ก็อยู่ได้โอเคโอเคอยู่ <laughs> ใช่
อ๋อโอเคอยู่นะคะถ้างั้นเดี๋ยวตาลขอย้อนกลับไปนิดนึงค่ะว่าช่วงก่อนที่พี่มุยย้ายมาอยู่ที่สวีเดนเนี่ยค่ะก็คือย้ายตามสามีมาหรือว่าเรามาเรียนที่นี่หรืออะไรยังไงคะ
ตอนสมัยที่พี่เรียนอยู่เมืองไทยอ่ะพี่
ค่ะ
ที่พี่มาเยี่ยมนะพี่ที่นี่แล้วก็
ค่ะ
ก็มาเจอแฟนก่อนกลับบ้านเหมื
อืม
อนวัยรุ่นเจอกันธรรมดาไม่ได้ซีเรียสอะไรเงี้ยก็สมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะเราก็แลกเบอร์กันส่ง
อ่าค่ะ อ่า
SMS หากันเงี้ย
ค่ะ
เจอกันแป๊บเดียวแค่ประมาณเดือนสองเดือนแล้วพี่ก็ กลับไปเรียนที่เมืองไทยต่อ
อืม
หลังจากนั้นพอเพราะว่าพี่เหลือวิชาสุดท้ายที่ก่อนที่พี่จะจบพี่เรียนบัญชีมา
ค่ะ
แฟนพอจบปุ๊บแฟนพี่ก็กลับไปเซอร์ไพรส์
อ่า
ที่เมืองไทยแต่สมัยก่อนอะไม่ได้ขอวีซ่าอะไรยากมากมายใช้เวลาแป๊บเดียว
อ๋อค่ะ อ่า
แล้วพอเขาไปหาพี่เขาก็ถามว่าอยากกลับไปอยู่สวีเดนไหมไปหาน้าไหมจะทำอะไรที่เมืองไทยอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ตอนนั้นนะสมัยเด็กที่แบบเพิ่งจบมหาลัยใหม่ๆ
ค่ะ
no idea อะไรสักอย่าง <laughs> ไม่มีอะไรสักอย่างเลยบอกว่าเออไปก็ดีนะเพราะว่าถ้าทำงานที่บ้านเราก็ไม่รู้จะทำงานอะไรงานก็หายากใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ ค่ะ
พี่ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่
อืม
พอมาแล้วแบบ แรกๆก็ไปเรียน SFI
ค่ะ
ทุกอย่างทุกอย่างตาม step
ตาม step ของเขาอ่า
ใช่ไปเรียนปุ๊บแล้วพอไปเรียนไม่กี่เดือนพี่ก็ท้อง ก็มาเป็นคลอดลูกก็กลับไปเรียนอีกครั้งหนึ่งพี่ก็จบซัส
อืมค่ะ
ใช้เวลาแค่ไม่10 เดือนเอง
อื
จบซัดปุ๊บพี่ก็ไปสมัครงานพี่ก็ได้งานเลย
อ๋อโชคดีจัง
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าพี่ยังไม่ได้ทำอะไรมากมาย
ก็คืองานสายอีเวนท์ที่ว่าใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใช่ค่ะนั่นแหละ ก็ยิงยาวมา10 ปี
อ๋อ
แล้วก็มาทำเนี่ยค่ะนี่คือถ้าจะถามว่าใหม่ไหมก็เหมือนจะใหม่แต่ก็ไม่ใหม่เพราะว่าเรายังมีเราทำงานควบคู่กันมาเรื่อยเงี้ยแล้วฐานลูกค้าเราก็สร้างมาเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สิ่งสำคัญในงานบริการเลยอะ
อ๋อ ค่ะ อืม อ่า
ถ้าเราอัธยาศัยดีบริการดีลูกค้าเป็นงานบอกต่อ
ค่ะแล้วอย่างตอนที่พี่มุยกลับไปเรียนสักคิ้วคือเรียนที่ไทยหรือว่าเรียนที่สวีเดนนะคะ
พี่ไปเรียนที่ไทยอยากรู้ว่าโลกของการวงการสักคิ้วเนี่ยจะเป็นยังไงไปเรียนที่ไทยก่อนแต่ไปเรียนที่ไทยกลับมาแล้วคิดตอนนั้นยังไม่คิดว่าจะเปิดร้านนะ
อืม อ่า อ่าค่ะ
คิดว่ากะว่าจะรับตามเพื่อนทั่วไปหรือว่าตามร้านทั่วไปแต่พอมาถึงแล้วจริงๆอ่ะมันไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่เพราะว่า เขาต้องการความน่าเชื่อถือต้องการความสะอาดพี่ก็ไปเรียนของที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเอา
อ่า อืม
certificate ไปยื่นขอใบอนุญาตต่างๆพอไปเรียนมาปุ๊บ
อ่า
ทำได้ประมาณไม่กี่เดือนพี่ก็ยังคิดว่าเฮ้ยคิ้วลายเส้นมันยังไม่คลิกอะมันยังมีจุดบางจุดที่เรายังแบบคาใจอยู่พี่ก็เรียน freeze brow
อืม
พอไปเรียน freeze brow ปุ๊บ แล้วลายเส้น freeze brow โอเคเรา get แล้วเราเริ่มมีประสบการณ์มาเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมประสบการณ์
อืม
พี่ก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยสักเครื่องเราก็เรียนมาแล้วแต่เราก็ยังคาใจอีกพี่ก็ไปเรียนของ
อืม เรียนไปเรื่อย
ลอง ใช่ใช่ใช่เรียนของลองทำ liner มาจากเยอรมันของมินเชนนะ
ๆค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปเรียนแบบเก็บคอร์สเล็กๆน้อยๆที่สวีเดนเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็กลายเป็นว่า หลายที่ที่เราไปเรียนมา
อืมอืม
แต่ก็ยังไม่จบนะก็ยังจะไปอีก
ค่ะ เออเพราะว่าพวกนี้มันต้องเรียนแบบเพิ่มเติมไปเรื่อยเพราะอย่างคือของตาลเองตอนช่วงที่ตาลรอ resident permit นะคะก็คือที่ได้คุยกับพี่มุ้ยแล้วก็พอกลับไทยไปก็ไปเรียนทำเล็บเรียนสักคิ้วเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้งานในสายไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ ใช่ใช่พี่เข้าใจ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าอย่างพี่อ่ะเหมือนเป็นคนที่แบบว่าถ้าสงสัยแล้วฉันต้องไปต่อ
อืม อ๋อ
อ่าแล้วถ้าคนนู้นบอกอย่างนี้ถ้าคนนี้แบบนี้ยังไงมันก็ไม่
อ่า
get อยู่ดีนอกจากที่เราจะลงมือเองใช่ป่ะ
อืมใช่ค่ะใช่
ก็เลยกลายเป็นว่าเออพี่ไปเรียนดีกว่าแล้วพอเราเข้าวงการเนี้ยมันยังไปต่อได้อีกมันไม่ใช่แค่สักคิ้วสักตาสักปากมันมีการสักท้องลายสักลานนมสักหัวล้านอย่างเงี้ยสักอย่างรอยแผลเป็นมันมีเยอะเต็มไปหมดใช่ใช่ค่ะ
อืม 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 อ๋อ ค่ะ อืม ไรผมอะไรอย่างนี้อีกเนาะค่ะอืม
นั่นแหละ
แล้วอย่างนี้ตอนนี้ที่บริการที่ร้านพี่มุ้ยมีอยู่มีตัวไหนบ้างคะ
อย่างตัวพี่เองอ่ะพี่จะทำในด้านของpigment อย่างเดียว
ค่ะ
สักคิ้วสักตาสักปากสัก pigment ทุกอย่างตามร่างกายแต่ว่าพี่อะแบ่งเช่าให้น้องอีกคนหนึ่งเขาเช่าด้วยเพราะว่า
อืม อ่าฮะ อ๋อ
พี่อยากให้ลูกค้าเข้ามาแล้วเขามีหลายบริการที่แบบว่าอุ๊ยอันพอเข้ามาแล้วเราต้องปิดการขายได้ทุกๆจุดไง
อืม อ่าค่ะ
ก็แต่ว่าส่วนตัวพี่เองอ่ะพี่ทำงานด้านงานสักอย่างเดียว
อืม
pigment อย่างเดียวลูกค้ามันก็แบบเยอะๆขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
อืม
แค่นี้พี่ก็คิดว่า ใกล้จะถึงเวลาหาผู้ช่วยแล้วนะ
อ่าอันนี้ก็คือเป็นเหมือนอีกทิปหนึ่งเนาะเวลาที่เรามาเช่าร้านอยู่ก็คือเราอาจจะแบบเหมือนหาคนที่มาแบ่งเช่ากับเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่เนี่ยค่าเช่าแบบว่าก็สูงมันไม่ใช่แบบค่าเช่าอย่างเดียวค่าภาษีต่างๆอย่างป้ายร้านที่พี่ขึ้นอ่ะก็ต้องเสียภาษีจากคอมมูนด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็พี่ก็ติดสัญญาณการขโมยกล้องวงจรปิดมันก็มีค่าใช้จ่ายจิปาถะรายเดือนเดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายมันสูง
อืม ค่ะ อืม
ถ้าจะ ตัวคนเดียวจริงๆอ่ะเราจะต้องมีแบบทำทุกอย่างแต่เราทำเองไม่ไหวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
โดยการที่แบ่งให้คนเช่าอะเหมาะที่สุด
อืมแล้วก็อย่างการแบบ set up ธุรกิจหรือแบบ set up บริษัทอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างยุ่งยากไหมคะกับการทำในสต็อคโฮล์ม
ถือพี่ว่าถือว่ายุ่งยากมากๆนะถ้าเราอะแบบว่า ไม่ได้รู้ในด้านภาษาอะไรมากสักเท่าไหร่โชคดีตรงที่ว่าพี่มีพื้นฐานภาษาบ้างแล้วเพราะว่าเราก็ทำงานอยู่กับกลุ่มคนสวีเดนเป็น10 ปีแล้วเราก็ไปพบปะสังคมนู้นสังคมนี้มันก็
อืม ค่ะ อืม มี connection ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะอย่างในด้านเว็บไซต์บริษัทที่พี่อยู่อะเจ้านายพี่เขา อยู่ในหมวดอีเวนต์ก็จริงแต่เขามี5บริษัท
อืม
ที่ก็เว็บไซต์เขาก็ยังช่วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเอ้ยจุฑาทิพย์ถ้าคุณจะทำธุรกิจนะคุณทำแบบว่า ต้องใช้สมองให้มากกว่าแรงเขาพูดคำนี้เขาบอกว่างั้นก็ยิง
<laughs>
ad อย่างเดียวเลยเขาบอกงี้
อ่า
เพราะว่าถ้าเริ่มก่อนอ่ะเราชนะก่อนอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่าโอเคเรามี backup ดีอย่างในด้านการตลาดเราก็มีเจ้านายเก่าแนะนำ
ค่ะ
อย่างส่วนตัวพี่เองในด้านภาษาแน่นอนแหละเราไม่ perfect 100%อยู่แล้วใช่ป่ะ
อืม ค่ะ
พี่ก็อ่านบ้างถ้าตรงไหนพี่ไม่มั่นใจพี่ก็ต้องไปถามแฟนอีกรอบนึงเพราะเขาเป็นเจ้าของภาษาใช่ไหม
อืม อืม
พี่ก็เลยกลายเป็นว่าเอออ่านอันเนี้ยตรงเนี้ยหรือว่าเหมือนเราจะเขียน content อะไรสักอย่างพี่ก็เขียนมาแล้วก็ต้องไปถามแฟนอีกทีนึงให้เจ้าของภาษาเขาเช็ค
อืม ค่ะ อืมแล้วความยากง่ายในการทำธุรกิจด้วยตัวเองในประเทศสวีเดนนี่มีอะไรบ้างคะ
ภาษา
อ๋อภาษา
มันก็ต้องอยู่ภาษาเนาะ
อ๋อ ค่ะ
ภาษาแล้วการสื่อสารน่ะเป็นสิ่งสำคัญมาก
อืม
ถ้าลูกค้าเข้ามาในการสื่อสารถ้าไม่เข้าใจอ่ะ
อืม
เขาก็แบบไม่ค่อยประทับใจอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
แล้วใน ธุรกิจสมัยใหม่อ่ะการตลาดสำคัญมาก
อืม
ตลาดแล้วเราไม่ได้หวังแบบให้ลูกค้า walk in มาโดยการได้หมดสักคิ้วสักตาสักปากอ่ะ มันไม่มีใครตัดสินใจทำเลยแน่นอน
อืมต้องศึกษาข้อมูล
ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะเขาลูกค้าของพี่อ่ะ98%เป็นคนสวีเดนอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วถ้าเขาเข้ามาเนี่ยส่วนมากอ่ะเขาพี่อยากปิดการขายโดยการให้มา consult
อืม
ฟรี
อืม
พี่เขียนโฆษณาว่าฟรี consultation อย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าเขาโทรมาหาเราหรือคุยกันผ่านข้อความเนี่ย
อ่า
พี่รู้สึกว่ามันไม่ได้ feeling สักเท่าไหร่ก็เลยเชิญชวนให้เขาอะเข้ามาหาเราเพราะว่าเรามั่นใจว่าถ้าลูกค้าเข้ามาหาเราเราปิดการขายได้แน่นอน
อืม ด้วยบรรยากาศร้านด้วยการพูด่คุยนะคะอืม
ใช ใช่ใช่ อีกอย่างหนึ่งอ่ะเราอยากให้ลูกค้าได้รับรู้ถึง การขายบริการด้วยใจไม่ใช่คิดแค่แต่เรื่องเงินอ่ะ
อ่าฮะค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าพอลูกค้าคนเนี้ย ทำแล้วประทับใจเขาก็เขียน คอมเมนต์เยอะแล้วก็ feedback เรากลับมาดีกลายเป็นว่าคนจากมาคนนึงกลายเป็นสองสามสี่อย่างเงี้ยทุกๆคนก็บอกต่อกัน
เมนอืม ค่ะ
พี่ว่าอันเนี้ยเป็นการตลาดที่ดีมาก
อ๋อโอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวตันอยากให้พี่มุ้ยฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไทยที่อาจจะเพิ่งมาอยู่ไม่นานแล้วอาจจะคิดเหมือนมี inspiration ว่าอยากจะทำธุรกิจหรือว่า plan เกี่ยวกับอาชีพการงานในอนาคตนะคะว่าแบบมีอะไรที่ต้องแบบเตรียมตัวหรือมีจุดไหนที่อยากแนะนำเป็นพิเศษไหมคะ อืม
อยากแนะนำเป็นพิเศษเหรอ พี่ยังนึกไม่ออกถ้าใครสงสัยหรือว่า
อืมค่ะ
สงสัยหรือมีคำถามอะไรอ่ะฝากใต้คอมเมนต์น้องตาลดีกว่าเพราะว่า
อ่าค่ะ
มันอย่างตัวพี่เองอ่ะภาษาสำคัญแล้วก็
อืม
วิธีการพูดจา
อืม
ให้เข้ากับหลายๆคนแล้วก็การ contact กับผู้คนอย่างเงี้ย
อืม connection นะคะเป็นสิ่งที่สำคัญ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ถ้ามีคำถามอะไรอ่ะก็ฝากไว้ใต้ลิงก์ของน้องตาลเนาะ
อืม ค่ะแล้วมีอะไรที่แบบเราจำเป็นต้องรู้เป็นพิเศษในฐานะของผู้ประกอบการไหมคะคือเหมือนแบบมีคอร์สเรียนหรืออะไรที่แนะนำไหมคะ
ถ้าอย่างในโหมด ทำงานด้านใช้มีดใช้เข็มอ่ะเขาก็จะมีของ kommun เข้าไปศึกษาอบรม
อืมค่ะ
แล้วก็ตามสถาบันโรงเรียนต่างๆเขาก็มีจัดอบรมให้แต่ว่าเพื่อความมั่นใจจริงๆอ่ะ เราเข้าไปดูใน kommun เขามีแนะนำให้ค่ะแต่ว่าในด้านของวงการสักคิ้วสักตาสักปากเนี่ยหรือว่า
อืม
pigment ทั่วไปถ้าเราไม่ใช่ hudterapeut อะ
อืม
ไม่มีบริษัทประกันไหนที่รับรอง
อืม อืม
และรับรองถ้าหากเกิดปัญหาอะไรขึ้นเนี่ยนอกจากเราจะเข้า ขององค์กรในด้านความงามของสวีเดนซึ่งมันก็มีหลายองค์กรให้เราเลือกหา
อืม
แล้วพอเราเป็นสมาชิกขององค์กรนั้นๆไปแล้วเราถึงจะสามารถซื้อประกันให้ตัวเราเองซื้อประกันให้ลูกค้า
อืม
แล้วก็สามารถประกันเทคนะก็คือ อุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ในลูคอดเราแม้กระทั่งด้านหน้ากระจกเนี่ยอย่าง
อ่า
försäkring ให้ลูคอดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราจะไปซื้อประกันทั่วไปเขาไม่ รับรองอยู่แล้วนอกจากที่จะเป็นหมอเขาถึงจะสามารถซื้อประกันกับบริษัทใหญ่ๆได้
อืม อืม
แต่พี่เคยติดต่อเขาไปเขาบอกว่าในโหมดของด้านทัตทูหรือว่าของพวกนี้เขายังไม่ได้รับรอง
อืม
นอกจากเธอจะไปเข้าองค์กรต่างๆถ้ามีใครสงสัยอะไรก็ฝากลิงก์ไว้ใต้
อ่าโอเค
คอมเมนต์ไว้ใต้ลิงก์ของน้องตาลแล้วพี่จะไปคอมเมนต์ให้ด้วยเพราะว่ามีหลายองค์กรเหมือนกัน
อืมแล้วก็เดี๋ยวเอาคำถามสุดท้ายแล้วกันค่ะในส่วนของการที่จะสอบใบอนุญาตนะคะในการประกอบธุรกิจเกี่ยวกับพวกการสักคิ้วอะไรอย่างเงี้ยของที่สวีเดนต้องมีขั้นตอนยังไงหรือแบบยากไหมอะคะ
เปิดหรือว่าสอนคะเป็น
อ่ะทั้งสองอย่างเลยนะคะ
อย่างวันนี้พี่มี kommun
อืม
มาตรวจ lokal เอกสารค่อนข้างเยอะ
อืม
แล้วก็เขาเน้นที่สุดคือในด้านความสะอาดมันก็จะมีขั้นตอนของการทำความสะอาดร้านรายวัน
อืม
คือรับลูกค้าแต่ละครั้งเราต้องทำความสะอาดยังไงแล้วก็ปิด job แต่ละวันเราทำความสะอาดยังไงแล้วก็ทุก
อืม
week อ่ะเราทำความสะอาดยังไง
ค่ะ
มันก็ต้องจะเป็น städ routine
อืม
แล้วก็จะมีสิ่งที่เขาเน้นเลยเรื่อง hygiene routine
เนาะ
ก็คือการรักษาความสะอาดทุกอย่าง คือ มันก็ถือว่าเยอะอะ
อ่า
ขนาดพี่มีความพร้อมที่พี่เตรียมพร้อมมาเยอะแล้วก็เคยผ่านที่นู่นที่นี่มาสองสามที่เหมือนกันแล้วเขาก็เข้าไปดูในโปรไฟล์ว่าเราเคยยื่นขออนุญาตผ่านแล้วแต่พอเราเปลี่ยน lokal อะทุกๆทุกๆครั้งที่เราเปลี่ยน lokal เราก็ต้องยื่นใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเขาอะก็ยังมี
อืม
information เกี่ยวกับเราอยู่
อืม
อันเนี้ยในโหมดของ kommun เราก็ต้องยื่นถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆส่วน
อืม ค่ะ
lokal มันก็มีเรื่องระบบดูดอากาศอย่างเงี้ยค่ะมันก็มียิบย่อยเยอะส่วนในเรื่องของใบประกาศที่จะถูกต้องจริงๆก็คือบริษัทโรงเรียนที่เราไปเรียนมา
อืม อ่า
ต้องregis ที่สวีเดน
อ่า
เพราะว่าตอนที่ kommun เขามาตรวจเขาก็จะถามว่าสถาบันไหนที่คุณจบมาเขาก็จะไป search หา
อืม
ในregis number แล้วก็เนี่ยอย่าง Svenska Hälsovårdsterapi อย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็ยังเป็นองค์กรที่ได้รับรองรับในด้านความงามแล้วก็สามารถซื้อประกันที่นี่ได้
อืมก็คือถ้าอย่างนั้นแบบก็ควรจะเรียนเพิ่มเติมในสวีเดนด้วยใช่ไหมคะคือนอกเหนือจากที่แบบเรียนมาจากไทยหรืออะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอย่างถ้าเราเรียนมาจากไทยปุ๊บเนี่ยถ้าเรายื่นขออนุญาตเข้าซื้อประกันของเขานะเขาก็จะถามว่าคุณมีประสบการณ์กี่ปี
อืม
ต่อให้ประสบการณ์เราไม่เยอะเราจะต้องรับเคสลูกค้าเยอะพอสมควร
อืม
แต่ว่าเราจะต้องไปเสียเงินค่าอบรมของเขา
อืม
ซึ่งมันก็เป็นต้นทุนสูง
ค่ะ
พี่ถึงแนะนำว่าถ้าไปเรียนของสวีเดนก็คือเราจะต้องไม่ต้องเสียตังค์อีกเพิ่ม
อ่า
ในโหมดของการอบรมอย่างเงี้ย
ก็คือแบบม้วนเดียวจบไปเลย
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คือไปอาจจะไปหาเรียนเอาเพิ่มเติมทีหลังได้ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ยังพอเรามองเปิดประตูเนี่ยเจอเราควรเจออีกบานหนึ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมเหมือนเราเล่นเกมอะ
อ่าอ่าค่ะ อืมเพราะจริงๆเราไม่รู้ว่าแบบเรียนอะไรมาเราจะได้ใช้อะไรบ้างคืออย่างของตันเรียนมาแต่ว่าคือตันไปทางอีกสายหนึ่งเพราะตอนหลังมารู้ว่าแบบชอบสายสุขภาพก็จะไป
อ๋อใช่
งานพวกสายการแพทย์พยาบาลเอาอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อย่างใช่อย่างพี่ก็ยัง impress น้องตาลนะ
อ๋อ
ตาล
ค่ะ
เพราะว่าตาลเป็นคนขยันมากพี่เป็นคนขี้เกียจอ่านหนังสือ
อ๋อค่ะ
พี่เป็นคนขี้เกียจอ่านหนังสือแล้วก็เป็นคนที่แบบ ถ้าฉันอารมณ์ไม่ดีฉันก็ไม่อยากรับลูกค้า
อ๋อ
อย่างถ้าลูกค้ามา consult เนี่ยบอกว่าทำเลยได้ไหมไม่อ่ะ
อืม
ต้องเป็นพรุ่งนี้ฉันต้อง plan ก่อนก็ต้องบอกอย่างเงี้ย
อ๋อ
เพราะว่ามันเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่งเนาะถ้าเราทำโดยการที่เราไม่ได้
อืม
plan อะไรอ่ะ
อ่า
เรากลัวผลงานเราออกมาไม่ดี
อืม
เพราะว่าตัวเราเองเราก็จะต้องประทับใจในผลงานเราส่วนลูกค้าเองเขาก็ต้องประทับใจแล้วเขาจะได้รู้สึกว่า เขาคุ้มกับการที่เราเขาเสียตังค์ไป
โอเคค่ะ
โอเค
ก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณพี่มากมากเลยนะคะที่แบบเปิดบ้านต้อนรับให้เข้ามาดูสถานที่ด้วยเพราะว่าจริงแบบคือตันก็อยากเข้ามาดูตั้งนานแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อถ้าแบบตันกำลังจะแบบเติมคิ้วเติมอะไรอย่างเงี้ยเผื่อจะเข้ามา
สวัสดีค่ะ ค่ะได้ได้ได้มาเลยค่ะ แต่ตามจริงตรงเนี้ยมันจะเป็นกระจกนะ
อืม
แต่เวลาพอมันมาเจอช่วงโควิดอ่ะ
อืม
การจัดส่งอ่ะเขาใช้ระยะเวลา6 ถึง 8 สัปดาห์
อืม
พี่ก็เลยบอกว่าโอ้ไม่เป็นไรหรอกเราซื้อแบบผ้าม่านมาติดไว้ก่อนแต่ตามจริงถ้ายื่นคอมมูนอ่ะตอนที่ยื่นคอมมูนอ่ะมันไม่ผ่านนะทุกอย่างที่เป็นผ้าใช้ไม่ได้หมด
อืมอ๋อ
ใช้ไม่ได้สักอย่าง
อืม
ฉะนั้นพี่ก็ต้องเอาออกแต่ว่าพี่แจ้งเขาไว้แล้วว่าเนี่ยเราใช้ช่วงขณะที่เป็นโควิดเฉยๆเพราะว่าเราจัดสั่งกระจกบริษัทกระจกมาติดตั้งไว้แล้วแต่ว่าเขาใช้ระยะเวลาประมาณ8 สัปดาห์
อืม อืม
พี่ก็เลยบอกโอเคไม่เป็นไรแต่ว่าข้อมูลเขาก็โอเคเขาเข้าใจ
อืม
เพราะว่าช่วงเนี้ยโควิดใครๆก็แบบ
อ๋อ เออ
ทุกอย่างมันช้าไปหมด
ค่ะอืมแต่ว่าทำร้านทีก็คือมันมีจุดเล็กๆน้อยๆที่มันต้องแบบตกแต่งหรือแบบแก้ไขเพิ่มเติมไปเรื่อยๆนะคะอืมอ๋อแล้วก็มีบริการเกี่ยวกับแบบทำฟัน
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ฟอกฟันขาวมีเขาเป็นผู้เทอราปิสมาทำฟอกฟันขาวที่นี่
ทำฟันขาวด้วยใช่ไหมคะ อ๋อ โอเค
ตัวพี่เองพี่ก็ยังอยากทำ <laughs> เพราะแต่ว่ามันทำเองไม่ได้ไงมันต้องนอนแบบ <laughs> นั่นแหละ
เออ เออโอเคค่ะ
โอเค
ก็ถ้าใครที่สนใจนะคะพวกงานสักคิ้วสักปากหรืองานที่เกี่ยวกับการสักบนร่างกายที่เป็นการใช้ pigment อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสนใจเข้ามาดูได้นะเดี๋ยวตันจะลงเป็นลิงก์ของที่ร้านเอาไว้ให้แล้วก็ติดต่อกับพี่มุ้ยได้เลยนะคะ
ใช่ ได้ค่ะหรือว่าใครสนเคยคือทำงานอยู่ในสายนี้อยู่แล้วยังมีคำถามแบบว่า
อืม
ต้องยื่นเอกสารยังไงหรือว่าอุปกรณ์ซื้อที่ไหนที่แบบถูกต้องอย่างเงี้ยสามารถถามน้องตาลได้เดี๋ยวพี่ตอบให้ตาลอีกทีหนึ่งนะคะ
อืม อ่า อ๋อค่ะ โอเคค่ะก็ถ้างั้นเดี๋ยว episode ที่9นี้นะคะก็เดี๋ยวขอลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ